เอาผักมาให้หมูด้วยค่ะ มึงเนี่ยหมูน่ารักน่ารักค่ะ หมูน้อยค่ะ หมูป่าค่ะ เอาผักกระเฉดน้ำมาให้เนาะค่ะ น่ารัก อ่ะ กินกินกิน กินผักกระเฉดน้ำค่ะ น่ารักบ่คะเพื่อนๆ แม่อยู่พุ่นค่ะคุณแม่ แม่อยู่คอกพุ่นค่ะ อ่ะ ให้หมดเลย หมูป่าค่ะ